สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้สปอร์ตรับอรุณครับช่วงของธันยเดชกดไลค์ครับผมอยู่ที่สวนสยามแต่ไม่ได้มาเล่นเครื่องเล่นไม่ได้มาเล่นสวนน้ำครับวันนี้มีงานพิเศษของ อาดิดาส ครับวิ่งยกกำลังสามครับโอ้โหเขาบอกว่าเป็นการวิ่งรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในบ้านเราครับเป็นการวิ่งผสมกับการผจญภัยนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามรายการวันนี้แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีพิธีกรรับเชิญหนึ่งท่านซึ่งแหมเชิญมาพิเศษสำหรับเทปนี้มาวิ่งด้วยกันเลยครับจะเป็นอย่างไรขอเชิญพิธีกรรับเชิญของผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตกลงนี่พี่ที่ผมเชิญมาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มิสเตอร์โก
ใช่ครับ นะฮะ
โอ้พิธีกรหน้าเป็นอย่างนี้ฮะ
ฟิสโกหน้าเป็นอย่างเงี้ยครับผม
ครับผมหน้านี่
นะฮะ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นพี่กับพี่ป๋องกบลทองพับ
โอ้ พี่ป๋องไม่ใช่พี่เปิ้ลนคร
เปิ้ลนาคอนก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะฮะ เป็นผมเองฮะมิสโกครับ
นี่คือมิสเตอร์โกแนะนำนิดนึงคุณอรรถพล
ท่านประยุทธ์ครับ
ท่านประยุทธ์
ใช่ครับนะฮะ
นะครับ
ก็ผมมา
แน่ใจว่ามาถูกงาน
ผมมาทำอะไรครับเนี่ย
ไม่คือดูชุดดูชุดก่อนดูชุด
ฮะเขามาวิ่งกันแล้ว คุณปั๊มมาวิ่งผมแล้วผมมาทำอะไรครับเนี่ย
คือปกติแต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้ว
ปกติก็อยู่บ้านก็อย่างนี้ นอนก็อย่างนี้
อ๋อมาทำงาน
อาบน้ำอาบน้ำก็อย่างนี้
อ๋อสรุปคือเนี่ยทั้งทั้งวี่ทั้งวันไม่อาบน้ำไม่อะไร
นะฮะ ไม่อาบน้ำไม่อะไรเลยฮะแดดๆนี่เห้งื่อชุ่มสดชื่น
โอ แต่วันนี้มาวิ่งวิ่งได้ไหม
พอได้พอได้
ได้นะเป้าเป้าไม่ไม่ขาด
นะฮะพอได้ ไม่ขาดไม่ขาดเขามีกรงมีเก็บอะไรระหงรหัสอะไรด้วยไม่ใช่หรอ
อ่านะ ใช่วันนี้มีงานวิ่งยกกำลังสามอาดิดาส
ครับนะฮะโอ้โหเนี่ยแหละฮะ
เชิญมา นี่นี่
ครับนะฮะ
พาสปอร์ตเขามีฐานหลายฐาน
ครับผม
เราจะวิ่งครบทุกฐานไหม
ได้ได้ผมวิ่งอยู่แล้วผมแข็งแรงอยู่แล้วปะโถ
ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า
นะฮะผมยกหมอนทุกวัน
แล้วฮะโอ
ใช่ครับเอาออกกำลังกาย้ยกหมอนทุกวันสบาย
โอเคเห็นบอกอยู่บ้านนี่วิ่งทุกวันทุกเช้า
วิ่งทุกวันนะฮะวิ่งรอบเตียง
วิ่งรอบเตียงโอ
ฮะแล้วก็นอนนะฮะ
้ฮะอ่ะอ่ะ
ครับ
กิจกรรมเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูในงาน
ได้เลย
นะฮะ
นะฮะ
อ่ะ ดูพาสปอร์ตพาสปอร์ต
อ๋อเป็นพาสปอร์ตใช่ไหมฮะโอ้ถ้าไม่มีนี่เข้าประเทศไม่ได้ วอร์ม
ตอนนี้ครับวิ่งยกกำลังสามอาดิดาสเนี่ยกำลังวอร์มกันอยู่ครับมิสเตอร์โกฮะ
ครับ ฮะ ดูผมวอร์มครับดูผมวอร์ม
วอร์มกันครับ
วอร์ม
โอ้นี่ไม่ธรรมดานะ
วอร์มครับวอร์ม
แต่ละคนเนี่ยเข้ามากันสามคน
ครับ
แล้วเราอ่ะ
แล้วเรามาสองสองก็พอชนะได้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ช่างภาพ
อ่าเดี๋ยวมีพี่ช่างภาพไปวิ่งด้วยนะฮะ
ไม่ได้เขาถ่ายอยู่
เอาละ
บ้าแล้ว นี่ครับนี่พี่ท่านนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อร้านครับ
โอ้โหดูฟิตมากเลยวันนี้
โอ้ นะฮะ
ฟิตมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ
อ่า
ครับ
ที่มีคนที่มีคน
สามคนครับอ่า
ไปไหน อันนี้อันนี้ทำอะไรฮะ
ไปนะฮะ
เขาเขากำลังทำอะไรฮะ
วอร์มครับวอร์ม
ยังวอร์มไม่เสร็จเลยครับ
พร้อมพร้อมเขาพร้อมกันแล้วนะฮะ
พร้อมพร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมกันไหมฮะพร้อมไหมฮะพร้อมนะฮะ
เอาคุณจ๊อบคุณจ๊อบพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
โอเคโอเคโอเค
ที่เรามาป่วนงานเขาเนี่ย อ้าวผมล้ำหน้าเหรอครับเนี่ยโอ้
ล้ำหน้าครับ นี่คือฐานแรกนะครับคือวิ่งของ อาดิดาส เนี่ยไม่ใช่แค่วิ่งเอาความเร็วเอา ถึงคนแรกอย่างเดียวมีกิจกรรมให้เล่นคล้ายๆแบบ Amazing Race คล้ายๆกับวิ่งผจญภัยด้วยนะครับนี่คือฐานแรกเท่านั้นเองจะเป็นอย่างไรตามต่อครับ ตรงนี้ผมมาคนแรก
ตัวแรกเลยครับ
ทำไมเขาไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห ที่เหลือไปหมดแล้ว
อันนี้ฐานที่หนึ่งคืออะไร
ครับ
ฐานที่หนึ่งก็คือเป็นจุดแจกกุญแจครับ
ครับ
ถ้ามีพาสปอร์ตเนี่ยนะครับก็จะมารับกุญแจที่นี่นะครับสำหรับ วี ไอ พี เขาจะแจกพาสปอร์ตอ่าพาสปอร์ตเขาจะมีกุญแจอยู่แล้ว
อ่าหยิบพาสปอร์ตหยิบกุญแจไหนก็ได้ครับนะฮะเอากุญแจรถของปั๊มไหมครับไม่มีนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
นี่ฮะได้หยิบแล้วครับไปเรียบร้อยครับได้เลยครับได้เลยครับนะฮะ
เอามิสเตอร์โกผมไม่กลายเป็นเจ้าหน้าที่แล้วครับ
ครับ อยากได้กุญแจครับพาสปอร์ตมาแล้วครับเอาไม่โอ้ยโถอยากได้พาสปอร์ตอยากได้กุญแจ
เราเราเสียเวลาครับไปไปครับไปครับไปครับ
โอ้โหอะไรอยากได้กุญแจ คุณลุงครับเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
โอ้นะฮะ
เห็นไหม
ไม่เหนื่อยผมวิ่งประจำ
โอ้มิสเตอร์โกฮะ
ครับ
ทำไมเราวิ่งมาเนี่ยไม่ไม่เจอใครเลยอะ
เขาไปไหนกันหมดครับเนี่ยนะฮะนี่ฮะเจอแต่น้องคนนี้ครับ
น้องคนนี้ฮะ
เร็วป่ะวิ่งเร็วป่ะ
อืมผมไม่ได้แข่ง
ไม่ได้แข่งเออไปไปวิ่งไปไปวิ่งไป
เขาไม่ได้แข่งไม่ได้แข่ง นะฮะตอนนี้เราอยู่เนี่ยฐานหนึ่งในหนึ่งในคำถามของฐานเนี่ย
ครับ อ๋อครับเขาบอกว่า
หนึ่งคือเร็ว
เร็ว นะฮะ
พูดถึงความพูดถึงเร็วความเร็วในปกติมิสเตอร์โกเนี่ยเร็วไหม
ผมเร็วทุกเรื่อง
เร็วทุกเรื่อง
ฮะแม้ว่าเรื่องนั้นผมก็เร็ว
เรื่องเออฮะ
วิ่งครับ
วิ่ง
วิ่งผมก็เร็ว
อ๋อ
นะฮะแต่ตอนนี้ไม่เร็วแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่าช้า
นะฮะ
มีสองอย่าง
คือแต่ละฐานเนี่ยอาจจะมีคำคำพูดที่เป็นคุณสมบัติของรองเท้า อาดิดาส
อ๋อฮะ
อันนี้อาจจะไม่รู้อาจจะไม่ทราบ
ไม่ทราบเลยนะฮะ
นะฮะ
อะไรนะฮะ
อ่ะคือคุณสมบัติของ เอฟ ห้าสิบ Adizero
ครับ
มีเร็วมีเบา มีอะไรพวกนี้จะมี
อ๋อ
คำพูดต่างๆแล้วก็อาจจะเป็น
ครับ
คำที่เอามาใช้ในพาสปอร์ต
ทุกอย่างเป็นส่วนหนึ่งของรองเท้า
ถูกต้อง
อาดิดาส เราจะหายตัวไปแบบเร็วๆเลยนะฮะ
โอเคไป
ไปไปเลยครับ
ตอนนี้ครับมิสเตอร์โกกับผมนี่มาอยู่กับสามสามนักวิ่งที่อยู่ในทีมเดียวกันเพราะว่าวิ่งในยกกำลังสามคือทีมหนึ่งมีสามคน
ครับ อ่า ใช่ฮะนะฮะ
นะฮะแต่สงสัยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมถามก่อนเลยครับ
ครับ
มาทำอะไรกันครับเนี่ย
มามาวิ่งครับ
อ๋อเหรอฮะแต่ชุดดู
มีงานวิ่งไหมครับ
ใช่ครับแต่ชุดแบบว่านี่มาเตะบอลกันมาครับเนี่ย
อ๋อ สตั๊ดอยู่ไหนฮะสตั๊ด
โอ้โห
สตาร์ทอยู่ในรถ
อ๋อ
อ๋อ
ชุดโอเคแล้วนะฮะผมถามบ้างชุดผมโอเคไหมฮะ
ครับ
ขึ้นกับว่าจะมาทำอะไรครับ
เหมาะกับการเหมาะกับการวิ่งไหมฮะ
นี่มาวิ่งยังไงครับพี่
นะฮะ
มันก็วิ่งได้นะครับ
ได้เหงื่อได้เหงื่อได้เหงื่อนะฮะ
อ้าวนี่รู้รู้ข่าวการวิ่งของ อาดิดาส นี่จากไหนฮะ
จากแฟนเพจครับ
ครับ
แฟนเพจ อาดิดาส thailand ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ไม่เมื่อกี้จากหนึ่งมาหนึ่งจุดสองไม่น่าจะเหนื่อยขนาดนั้นพี่
เหรอ
ฮะ
โอเคงั้นไม่เหนื่อยแล้วนะฮะ
ไม่ต้องเหนื่อยอะไรมาก
หนึ่งจุดสองนี่คือจิ๊กซอว์อะไรครับคุณปั๊มครับ
คือเขาจะมีเครื่องดนตรีไทยอยู่
ครับ
แล้วเราก็ไปขโมย
ไม่ได้จิ๊กซอว์ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะโอ้ตายแล้ว
ไม่ใช่ นะฮะไม่ใช่งั้น จิ๊กซอว์นี้นะฮะเป็นฐาน
ครับ
หนึ่งจุดสอง นะครับ
อ๋อฮะ
คือไปด้านหลังเนี่ย
ครับ
ในในพาสปอร์ตเนี่ยเขาจะมีฐานที่เป็นจิ๊กซอว์
ฮะ อ่าฮะ
นี่แล้วถ้าไปด้านหลังจะมีรูปนักฟุตบอลหรือว่าคนดังๆนักกีฬาดังๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
อาดิดาส
อ่า
อ่าแล้วเราเอามาต่อต้องต่อให้ถูกนะครับบางทีอาจจะมีรูปรูปผิด
นะฮะ ว่าเป็นใคร อ่านะฮะ
เมสซี่บางทีเมสซี่คนเดียวกันแต่ว่ามีหลายรูป
อ่านะฮะต้องเลือกให้ดี
อ่า เราให้ดีเลือกดีโอ้ตัวนี้คนแน่นเข้าไปเลยฮะ
โอ้มีครบแล้วอะฮะ
โอ้ย
สุดยอดเนี่ย
ขอซื้อได้ไหมขอซื้อขอซื้อ
โอ้โห
ขอซื้อฮะ
พี่แลกกันไหมครับ
ซีล็อกได้ไหมฮะขอ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ขอซีล็อกได้ไหมฮะ
อ๋อไม่แลกด้วยหน้าเมสซี่คางไปแคมได้ไหมฮะ นี่ไงเหมือนกันอ่ะ
แล้วขาขาเป็นเดเล็กโรสนะ
เออได้ไหมฮะ
อ๋อได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เอาได้เหรอ
แต่ไม่ผ่านแต่ไม่ผ่านไป
เอาไม่ผ่าน
คือมิสเตอร์โกปล่อยให้แกหาเนี่ยเขาคงวิ่งกันเสร็จแล้วครับ
ครับนะฮะ
งั้นผมไปฐานอื่นก่อนได้ไหม
ฮะไปหาอื่นก็ได้ฮะ
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวผมกลับมา
ได้ฮะได้ฮะ
โอ้ เอาละครับมาอยู่ที่ไม้ฐานอีกแล้วฐานฐานที่สามเอา
โอ้ใจเย็นโอ้โอ้ใจเย็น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 เหนื่อยเหนื่อย
เป็นไรมิสเตอร์โก ทำอะไรเหนื่อยฮะ
โอ้ยวิ่งมาจากฐานนู้นมานี่โอ้เหนื่อยแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่กี่สิบเมตรฮะ
โอ้ย โอ้ยจะรีบไปไหน
ก็คราวหลังก็อย่าอ้วนพุงเพิงดู
โอ้ย
ชม
ก็ล่ำแล้วนะ
อันนี้ลำแล้ว
พอได้อยู่นะ
เออแล้วอันนี้ไหวไหม
โอ้กลัวตายแล้วโอ้
run วิ่ง
เห็นเห็นแล้วเฮ้ยตกใจเลยอ่ะ
แล้วก็เขาจะคิดตามความเร็วนะครับ
อ๋อไม่เกินยี่สิบวิสามสิบคะแนน
อ่า
ไม่เกินยี่สิบห้าวิยี่สิบคะแนน
ครับ
โอ้โหยี่สิบห้าวิขึ้นไปสิบคะแนน
ฮะ
ก็โอเคโอเคพอได้
พอได้นะ
หมายถึงคุณปั๊มนะให้ผม
เรา เราว่าเราแอบดูเขาดีกว่า
อ่านะฮะได้ยินเสียงนกหวีดผมก็นึกว่าเฮ้ยตำรวจที่ไหนมาเป่าอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อนะฮะ
ไปดูไปดูเขาวิ่งดูเขาวิ่งแล้วเราไม่วิ่ง
ครับผม
นี่คือสุดยอดของความฟิตที่เวลามีงานวิ่งที่ไหนนี่พี่คนนี้นี่
โอ้โห
ไม่มีพลาดใช่ไหมครับพี่
ครับ
ว่างฮะวันวันว่างก็เลยอยากมาวิ่งด้วย <laughs> ครับก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ อยากมาลองดูว่าทาง
ฮะ
อาดิดาส จะมีอะไรมานำเสนอให้กับลูกค้าที่เป็นสาวกของ อาดิดาสบ้าง
โอ
แล้ว
้
ครับ
พอพอได้มาเห็นความแปลกใหม่เป็นยังไงไม่ไม่ได้วิ่งแบบเหมือนเดิมที่วิ่งอยู่วิ่งอย่างเดียวเป็นไงบ้างวันนี้
ครับ
ใช่ก็ต้องฝึกสมองด้วยครับ แล้วก็ต้องจำทางให้ได้ด้วย แล้วก็ต้องประคองทีมไปได้ด้วย
ฮะ
คือเราเร็วคนเดียวไม่ได้
ร่างกายเพรียวมากดูแลตัวเองรักษาตัวเองดีมากเลยนะฮะ
ครับอยากฟิตอย่างพี่นะครับหาเสื้อตัวเล็กๆใส่ครับ
ครับ
โอ้แค่นั้นเองโอ้ไม่ยากไม่ยากขอบคุณ
เพิ่งรู้หลักการนั่นเอง
ปกติใส่ L ก็ซื้อ M ใส่
โอ้ไม่ยากไม่ยากนี่นะครับอยู่ที่ฐานวิ่งนี่ทีมนี้เพิ่งเพิ่งวิ่งเสร็จสดสดร้อนร้อนๆ
โอ้ฮะ ครับโอ้โห ครับ สามคนนี่มีชื่อทีมไหมครับ
นะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีเลยถ้าจะตั้งตั้งชื่ออะไร
ชื่ออะไรดีแนทลุย
อะไรดีอะคะพี่
เบาหวิว
อ่ามิสเตอร์โกตั้งแล้วเบาหวิว
ทีมเบาหวิว
เราจากตรงไหนคะ
คิดว่าฐานเขายากไหม
โอ้โหโหดอยู่
มัน มันมันก็โอเคแต่ว่ามันไกลไปหน่อยไกลกัน
อ๋อ
เรื่องของเรื่องคือขี้เกียจเดินไกล
อ่าประมาณนั้น
อ๋อเริ่มขี้เกียจเดินแล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับแต่
คิดเหมือนผมเลยครับนะฮะ
แต่ผมสงสัยนิดนึงสงสัยนิดนึง
ครับ
รองรองเท้ารองเท้า
รองเท้าโอ้โห
ไม่เป็นไรแต่ว่าแค่อยากมาวิ่งก็โอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปจะไปทางไหน
อ๋อแต่ วิ่งไหวด้วยฮะ
ก็เดี๋ยวจะไปฐานฐานไหนฐาน ถ่ายรูปถ่ายรูปเมส
อ๋อถ่ายรูป
ถ่ายรูปคุณเมสซี่มี
ซี่
อ๋อโอเคเดี๋ยว
มีกล้องมีฟิล์มยังฮะ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อก่อนใส่เป็นเมสซี่
ไม่ใช่อ่ะเชิญครับเดี๋ยวไม่ทันครับเดินเลยครับ
อ๋อไม่ใช่อ่ะ ครับผมมาก โอ้โหลุงครับขายอะไรครับขายน้ำอะครับเนี่ยโอ้โหนะฮะ
ผ่านมากี่ฐานแล้ว
สนุกอ่ะ
กี่ฐานแล้ว
ไหลฐานแล้ว
หลายฐานแล้ว
โอ้หลายฐานแล้ว นี่นี่นี่ครับอ่า
นะฮะ อ่า เออคุณลุงครับคุณลุงสามคนรุ่นเดียวกันไหมครับเนี่ยเพื่อนซี
ร้อยร้อยเก้าสิบปี
เพื่อน โอ้ครับผมเหยียบสองร้อยไม่ดีนะครับอันตรายนะครับลุง
เกือบสองร้อย
ไม่ใช่ครับขอให้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับลุงครับ เราอยู่ที่ฐานอะไร
ครับ เครื่องเล่น
ครับ
แล้วคือฐานนี้เนี่ย
ฮะ
คือไม่ได้ต้องวิ่งไม่ต้องอะไร
ครับ
ขอให้ผ่านการเล่นเครื่องเล่น
ใช้ใจอย่างเดียว
โดยเฉพาะเครื่องเล่นอันนี้ครับ
ครับ อ๋อ
คือนอกจากวิ่งวิ่งเร็วแล้ว ยอมยอมเสียว
โอ้ผมผมแค่ล่องทรงหมาสนุกก็พอ นะฮะครับเรือมังกรสองหัวไม่ไหว
โอ
หัวใจจะวาย
้ นะฮะ
ไปไปดูกัน
ไปดูครับไปดู นี่ครับมิสเตอร์โกฮะฐานนี้เนี่ยเป็นฐานที่เสียเวลาที่สุด
ทำไมฮะ
ก็เนี่ยดูดูคิวเนี่ยคุณคนต่อไม่ไม่กลัวเสียเวลาฮะ
โอ้โห
อ๋อไม่กลัวครับรอได้ครับผม
ครับ
ปกติแล้วเครื่องเครื่องเล่นแบบนี้นี่นี่เล่นประจำหรือเปล่า
เคยเล่นหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ
โอ
กลัวไหม้
ไม่กลัวครับเคยเล่นครับ
ครับไม่กลัวแต่ตาเลิกลักนะ ไปมากี่ฐานแล้วครับเนี่ย
ผ่านสุดท้ายแล้วครับ
ฐานสุดท้ายแล้วโอ้ยใกล้ชนะแล้วสิครับเนี่ยโอ้โห ครับ
เห็นเขาต่อคิวกันเยอะขนาดนี้มิสเตอร์โกอยากอยากขึ้นไหม
ก็ใจหนึ่งก็อยากนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมรัดคิวให้เลย
ฮะ ฮะ
รัดคิวให้เลย
อืมไม่เป็นไรนะอืมเออไม่เป็นไรหรอกนะฮะโอ้ยหัวใจจะวาย
ทำไมอ่ะ เอ้าก็บอกอยากเล่น
โอ้ยเป็นโรคหัวใจ
หัวใจอะไรฮะ
หัวใจอ่อนแอไม่มีคนดูแล
โอ้
ครับ
เอ๊ครับนี่คือหนึ่งทีมที่ลงมาจาก ซูเปอร์เกลียวเหาะมหาสนุกดูแต่ละคนหน้าตา
โอ้โหนะฮะหน้าซีดเลยครับนะฮะโอ้ตื่นเต้นไหมครับผม
ตื่นเต้นครับ
น่าจะเก็บไว้หลังสุดครับที่จริงกัน
ตื่นเต้น
อันนี้น่าเก็บไว้หลังสุดนะฮะ
เป็นการทำที่ผิดพลาดมากครับ
แสดงว่ายังมีอีกหลายด่านที่ต้องต้องวิ่ง
ต้องวิ่งสมุดขาวอยู่เลยครับขาวแบบ
นี่ นี่ยังเหลืออีกกี่ฐานครับเนี่ย
เหลือทุกฐานเลยครับ
เพิ่งมาฐานแรกโอ้โห
ตายคุณผู้ชมฮะเอาเร็วครับเร็วครับ
ครับเขาอยากมาให้ดูหวาดเสียวนิดนึงกระตุ้นหัวใจ
ครับ เออ ครับผม
นะฮะแต่ผมไม่ได้ละนะฮะ
ทำไมฮะ
หัวใจขาดคนดูแล
โอ้ มาครับวิ่งจนเสร็จเรียบร้อยเรามาเจอคุณจ๊อบแหมมิสเตอร์โกไม่ได้เจอตอนเริ่มงานมาเจอตอนจะจะจบงานอยู่แล้ว
ครับผม โอ้โห สุดยอดไปอยู่ตรงส่วนไหนของงานบ้างครับเนี่ย
นะฮะไปอยู่ไหนมาครับ
จริงๆแล้วพยายามจะอยู่ทั่วๆนะครับ จะดูว่านักวิ่งทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็เสียงตอบรับส่วนใหญ่เนี่ยทุกคน happy มาก
อ่าฮะ
ซึ่งจะบอกไว้ได้ว่าทาง อาดิดาสเนี่ยดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะครับที่
ครับผม
ที่เป็นส่วนช่วยนะครับที่ทำให้ทุกๆคนเริ่มออกมาออกกำลังกายกัน
อืม
โครงการต่อไปของ อาดิดาสจะมีอีกไหมแบบนี้
ปีนี้เราจะมีงานวิ่ง King of the Road อีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งงานวิ่ง King of the Road เนี่ย
ครับ
เราจัดมาทุกๆปีนะครับ
ฮะ
ถือว่าเป็นงานวิ่งประจำปีงานใหญ่ที่สุดของเรา งานวิ่งมาราธอนหลาย ๆ งานเนี่ยจะวิ่งกี่คนก็ได้ไม่เป็นไรสมัครช้าเร็วก็ไม่ก็ไม่เป็นไร
ครับ
เราต้องการให้การวิ่งของเรามีคุณภาพจริงๆ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะเอาให้คนวิ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับผม
ยังไงก็
วิ่ง
ใช่เดี๋ยว
คัดหน้าตาไหมหน้าตา
หน้าตาคงไม่คัดครับ
ไม่ โอ้รอดรอดรอดโอ้วันนี้ขอบคุณคุณจ๊อบครับ
นะฮะครับ
ยินดีครับผม
ขอบคุณมากครับ มาก
ตอนนี้เรามาอยู่จุด checkpoint ยังไม่มีใครมาดูโต๊ะโล่ง
ครับ เราเป็นคู่แรกที่มาแล้วนะฮะเราเราลงทุกฐานแล้วเรียบร้อยนะฮะ
โอ้โห ทุกฐานดูฮะดู
ดูฮะนี่ฮะ ว่างหมดเลยครับนะฮะครับนะฮะ
นะครับอ่ะนี่ก็คือกิจกรรมในวันนี้เป็นงานมิสโกถ้ามีอีกเนี่ย
ครับ ครับผม นะ
มาไหม
มาสินะฮะคุณปั๊มเชิญผมปะล่ะ
มาฮะ ไม่เชิญ
อ้าวทำไมล่ะเชิญสิ
เชิญสาวๆบ้าง
โอ้ยขอผมขอเถอะ
อ่าได้ได้ได้ถ้าปีหน้า
นะฮะ ครับ
อาดิดาสเขาจัดอีกเดี๋ยวก็มาวิ่งกันแน่นอนแต่ก่อนจะลาเนี่ยมิสโกมีมีผลงานอะไรทางทางจอแก้วทางจอเงินอะไรไหม
ครับ ครับ จอแก้วก็คู่กรรม
การไปทำอะไรฮะ
นะฮะ อะไรนะฮะไปเป็นหลังฉาก
อ๋อ
ให้เขานะฮะอีกอีกเรื่องหนึ่งก็พี่มาพระโขนง
พอดีกว่าเอาจริงๆฮะ
ครับนะฮะ ก็เป็นอ่าดีเจอยู่เก้าสิบเจ็ด
เป็นดีเจ
เป็นดีเจฮะ
เปิดแผ่น
ซ่อมวิทยุครับนะฮะ
ตายแล้ว
ไม่ไม่ใช่สินะฮะจากรายการนะฮะเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลไทย
จัดรายการ รายการว่า
รู้ทันบอลไทย
โอ้แน่นะ
ก็นอกจากผมแล้วก็มีคุณปั๊มด้วย
เอาละครับ
นะฮะแล้วก็มี
ถือว่าเราโฆษณากันเอง
มีหลายๆคนที่จัดนะครับผมนะฮะก็ติดตามกันได้เก้าสิบเจ็ดนะครับ
อ่านะฮะ ครับผมวันนี้ก็ให้เกียรติมาวิ่งกับเราขอบคุณมิสโกอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ขอบคุณคุณปั๊มด้วยขอบคุณมากครับมากครับขอบคุณมากครับนะฮะ
มา
ครับผม
นะฮะวันนี้นอกจากมิสโกแล้วก็ขอบคุณอาดิดาสขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยวันนี้
ครับ ใช่ครับ
ธัญเดชกดไลค์ครับโอ้โหเหนื่อย
กดกดไลค์ต้องมีท่าไหม
มีคิดได้หน่อยไหม
อะไร อะไรยังไงอย่างนี้ป่ะ
อืม ลาก่อนแล้วกันเหนื่อย
อ๋อครับผมนะฮะ
นะธัญเดชกดไลค์พบกันใหม่อังคารหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่าไงท่า
อะไร อย่างนี้อ่ะ
โอ้โหเนี่ยนักร้องลูกทุ่ง
ก็ซ้ำมาดิ ซ้ำซ้ำ
โอ้ตาย
ถามน้องเขาไหม
ฮะ
กดไลค์ยังไง
อืมกด love ได้ไหม
กดไลค์กดไลค์แล้วกดอันนั้นแน่กดเลย